ลุงเลิศ ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้ว
พี่ทอน
ไม่ เป็นไปไม่ได้ ตายไปแล้ว
แกฉลาดเนาะ ที่ใช้วิธีเอายาพิษไว้บนขอบแก้ว
แล้วทำไมพี่เขาถึงอยากฆ่าพี่
ก็มันวางแผนฆ่าพ่อกูไง
แล้วมีใครตายไหม ฉันรู้ว่ามันมีเครื่องดักฟังอยู่ในห้อง ที่ฉันบอกว่าให้ฆ่าพ่อแก เพื่อให้แกเผยตัวจริงของแกออกมา
และที่มึงยิงไอ้เพียรล่ะ
โอ้ลุงไม้ ถ้าผมต้องการฆ่าใครจริงๆอะ ผมรับรองว่าไม่รอดหรอก จริงไหมเพียร จริงๆแล้วคนที่ยิงมึงอ่ะ อาจจะเป็นพวกเดียวกัน ที่ต้องการฆ่าปิดปากก็ได้
มึงมันเจ้าเล่ห์ ที่แม่กูต้องตายที่พ่อกูต้องตาบอดก็เพราะพวกมึงไง
มีแค่นั้นจริงๆเหรอ คิดว่าเรื่องนี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะ ฮะ คิดว่าเรื่องนี้มันไม่มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆ ใช่ไหมลูก?